ดูแลน้องเคไม่ดีระวังเจอกับเชื้อรานะ อาการที่บ่งบอกว่าเราเป็นเชื้อราตรงน้องเคเลยก็คือ บริเวณน้องเคจะมีลักษณะเป็นขุยร่วมกับอาการคัน และผิวหนังบริเวณน้องเคเป็นเมือกสีขาว สาเหตุหลักเลยก็คือมีความอับชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ยอมเช็ดให้แห้งทุกครั้ง และคนที่เป็นโรคเบาหวาน ส่วนวิธีบอกราเชื้อราที่น้องเค 1. ไม่ใส่กางเกงที่รัดแน่น 2. เวลาออกกำลังกายควรอาบน้ำเพื่อไม่ให้เหงื่อมันสะสม 3. ควรเช็ดน้องให้แห้งทุกครั้ง 4. เลี่ยงการใช้สบู่ที่มีส่วนผสมแอลกอฮอล์บริเวณน้องเค นอกจากรักษาความสะอาดภายนอกแล้วนะคะ ภายในเราก็ต้องรักษาความสะอาดด้วยให้แบบหาสมุนไพรมาคลีนเลือดให้ระบบเลือดดี เพื่อให้น้องเคมีสุขภาพที่ดีนะคะ